พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ทางเลือกของคนควบคุมน้ำหนักนะครับแล้วก็ยังได้คุณค่าทางโภชนาการอาหารดีๆอีกด้วยนะครับนั่นก็คือหัวไชเท้าวันนี้เราจะนำหัวไชเท้าเนี่ยครับมาทำให้เป็นเส้นหัวไชเท้าเพื่อเสิร์ฟในซุปหมูรสชาติกลมกล่อมสไตล์ญี่ปุ่นครับ ในส่วนของต้นหอมญี่ปุ่นนะครับพลจะซอยไว้บางๆแช่น้ำนิดหนึ่งนะครับการแช่น้ำก็เพื่อลดความเผ็ดฉุนนะครับส่วนนี้เราจะเอาไว้โรยหน้าครับผมและในส่วนของตัวเส้นหัวไชเท้าของเรานะครับจะหัวใหญ่หัวเล็กใช้ได้หมดเลยนะครับปริมาณที่เราทำนะครับเราก็กะให้ได้เหมือนประมาณก๋วยเตี๋ยวสักสองพอชั่นนะครับใช้ peeler นะครับหรือที่ปอกผักครับลอกผิวของเขาออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราลอกผิวออกแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าสไลด์เขานะครับให้เป็นเส้นครับโดยการที่เราใช้มีดนะครับกรีดลงไปนะครับแล้วก็ทิ้งระยะแบบนิดหนึ่งไม่ต้องลึกมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็คงจะใช้ไม่หมดเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเรามีชามใส่น้ำไว้เล็กน้อยนะครับใช้ peeler นะครับลอกออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้ครับเล็กบ้างใหญ่บ้างคละเคล้ากันไปนะครับ เอาละครับจำนวนมากน้อยอยู่ที่ความต้องการของเราเลยนะครับสูตรนี้เราจะทำเสิร์ฟสักประมาณสำหรับสองที่นะครับประมาณเท่านี้นะครับก็เพียงพอแล้วครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปปรุงน้ำซุปกันน้ำซุปของเรานะครับมีรสชาติแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมอย่างแน่นอนวันนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์จากคิโกแมนนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาทำสต๊อกดาชิแบบง่ายๆง่ายแค่ไหนนะครับเรามีส่วนประกอบของน้ำเปล่าครับเราจะใส่ชิโรดาชินะครับเป็นเหมือนซุปดาชิเข้มข้นนะครับลงไปในน้ำสะอาดครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบมิลลิลิตรนะครับอันนี้ความเข้มข้นก็อยู่ตามความต้องการของเราเลยถ้าเกิดเราเอาไปใช้ทำซอสอาจจะเข้มข้นมากกว่านี้ครับหลังจากนั้นนะครับก็จะปรุงรสอย่างง่ายๆครับพลใส่น้ำตาลนิดนึงตามด้วยมิรินสองช้อนโต๊ะนะครับมิรินก็จะเป็นสาเกหวานนะครับให้รสชาติกลมกล่อมกับรสชาติหวานอ่อนๆครับขาดไม่ได้เลยครับโชยุนะครับเราใช้โชยุของคิโคแมนครับใช้ทั้งหมดช้อนโต๊ะครึ่งนะครับตัดรสด้วยเกลือนะครับเกลือนี่ใช้หยิบมือนะครับไม่ต้องเยอะมากครับใส่ลงไปนะครับเปิดความร้อนได้เลยครับ สำหรับเส้นไชเท้านะครับเราสามารถเตรียมไว้ล่วงหน้าได้นะครับโดยที่เพื่อนๆก็สไลด์แบบนี้แล้วก็แช่น้ำไว้นะครับอ่าซุปของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับใส่เส้นลงไปครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ตัวเส้นนะครับเราเลือกระดับความสุกที่เราต้องการได้เลย โดยทั่วไปนะครับจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ นาทีนะครับ เส้นเวลาที่เขาใสๆขึ้นนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเขาดูดตัวน้ำซุปลงไปแล้วนะครับ เราจะเสิร์ฟกับหมูสไลด์นะครับลดไฟลงอ่อนๆเลยครับ เพราะว่าหมูของเราเนี่ยสไลด์มาแบบนี้สุกง่ายมากนะครับ ใส่ลงไปเป็นสไลด์นะครับ เพื่อไม่ให้เขาติดกันครับ ประมาณแค่ ยี่สิบ วินาทีก็สุกแล้วครับ ปิดไฟครับ ตอนนี้เส้นหัวไชเท้าในซุปหมูของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซุปรสชาติกลมกล่อมในสไตล์ของญี่ปุ่นมากับเนื้อหมูนะครับ แล้วก็เส้นที่ทำจากหัวไชเท้าบอกได้เลยครับ ต้องลองครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ